อ้าว เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรฮะใครขบกัน ใครกัดกันฮะ ถามเนี่ยใครกัดกัน กัดเขาเหรอ ฮะ กัดแมวหรือกัดหมา เดี๋ยวพามาอีกทีเนี้ย กัดใคร กัดใครถามน่ะ แมวอย่าเพิ่งมาเสือกดิ ออกไปเลยแมว ไปไกลๆยังยังไม่ไปเออไป ไปไหนก็ไป เห็นอยู่อ่ะ เห็นไหมเห็นไหมนั่นนั่นนั่น ไปแล้วมันไปแล้ว เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ มาทำอะไรกันไม่รู้ว่า อยากดูนะก็เดี๋ยวจะให้ดู มันเย็ดกัน หยุดเลยพวกนี้มึง ตามมุกกันจริงๆ เดี๋ยวจับมาเป็นหมาล่าเลย ไม่ใช่ เฮ้ยมืด มันเก๋เร็ว เมื่อกี้จะไป อยู่กะ เขาเก๋แล้วไอ้มืดจะไปยุ่งกับเขา เข้าใจฮะเข้าใจเขาว่าห้ามยุ่งก็ห้ามยุ่งเฮ้ย ห้ามยุ่ง โอเคมาสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบาย